สวัสดีครับ คลิปนี้ผมได้ข่าว หูแว่วมาจากพรรคพวกในวงการว่าพ่อปู่ฤาษีอุดรมีวิชาสี่ วิชาเรียกคนรักทำให้คนรักกัน ผมก็เลยมาพิสูจน์ให้ดูว่า ไอ้ที่วิชาสี่วิชาทำให้คนรักกันเนี่ยของปู่อุดรเนี่ย คือวิชาอะไร มีค่าครูเท่าไหร่ปู่ครับ
ครับ
อันนี้มีความเป็นมาอย่างไงครับ วิชาสี่เนี่ยถ้าเป็นวิชาสี่เป็นวิชาเรียกง่ายๆนะครับแต่จริงๆเนี่ยมันคืออะไรครับ
ก็คือวิชาตัวนี้ก็คือเป็นวิชามหาเสน่ห์นะครับเป็นวิชามหาเสน่ห์ก็คือเป็นวิชาที่
ครับผม
ในของโบราณเนาะ
ครับ
ก็คือของโบราณที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่าน ประสิทธิ์ประสาทให้ลูกศิษย์
ครับ
ก็คือต้องเอาใบลักซ้อน
เอาใบลักซ้อนตำรานี้ต้องใช้ใบลักซ้อนเลย
ใช่ครับ ต้องเอาตำราใบลักซ้อนเท่านั้น
ทำไมต้องใบลักซ้อนครับ
ใบลักซ้อนนี่มันถ้าเป็นตามหลักจริงแล้วนะครับ ก็คือใบลักซ้อนนี่ก็คือหมายความว่า มันจะทวีคูณนะครับ มันจะทวีคูณ
ครับ
ได้มากกว่าใบลักธรรมดา
ครับ
มันจะเพิ่ม2เท่า
ครับ
3เท่าเป็นท่อตัวนะครับ
ครับผม
เป็นก็คือเป็นต้น
ครับ
แล้วก็คือ มันจะเป็นสิ่งที่ให้ คนรักคนหลง เป็นมหาเสน่ห์นิยมขั้นสูงสุดมาก
ครับ
ก็คือเป็นใบลักซ้อน แล้วค้าขายก็ได้
คือไม่ได้ทำให้เป็นเสน่ห์อย่างเดียวเป็นค้าขายได้ด้วย
ทำ ใช่ ใช่ครับทำค้าขายการงานตำแหน่งหน้าที่
ครับผม
ได้หมดทุกอย่าง นะครับ
ครับ
เป็นสิริมงคลอย่างยิ่ง
ครับ
นะครับ ที่ตามพ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านตรัสไว้ว่าสรรพคุณใบลักซ้อนเนี่ยสามารถทำให้คนรักคนหลงได้มันเหมือนดาบสองคม
ครับ
แล้วสามารถทำให้คนเกลียดกันก็ได้
ทำให้คนเกลียดกันก็ได้
ใช่ครับ
อ๋อโอเค อาจารย์ครับ
ครับ
ถ้าผมจะทำให้คนรักกลับมาเนี่ย ผมต้องเตรียมอะไรมาบ้างครับ
ก็เตรียมใบ ลักซ้อนนะครับ
ครับผม
ใบลักซ้อนเนี่ยก็คือไม่ต้องหาเลยครับ เพราะว่า ทางทีมงาน
อันนี้ผมเด็ดมาถวายอาจารย์เลยนะครับเพราะว่า
เออ
ผมอยากให้คนรักกันแล้วก็เพื่อที่อาจารย์จะอำนวยความสะดวกในการที่จะให้คู่รักตอนนี้ผมเก็บมา
อ่า
ประมาณ500ใบ ก็จะให้ได้222คู่หรือ444คู่ก่อนเป็นเบื้องต้น
สาธุ
ครับผมนี่ที่เก็บมานี่เอามาให้อาจารย์โดยตรงเลย ได้ผมต้องใช้อะไรบ้างครับอาจารย์
ก็คือเราเขียน ชื่อคนที่เรารักนะครับ
กับชื่อเรา
กับชื่อเราเท่านั้น
ไม่ต้องมีวันเดือนปีเกิด
ไม่ต้องมี
คือในอดีตนะครับเขาไม่มีไม่ต้องใช้รูปนะครับเพราะไม่มีรูป
ใช่ ใช่ครับ
เขาใช้ชื่อคนรักแค่นั้น
เท่านั้น ในสมัยก่อนมันไม่มีกล้องไม่มีอะไรนะครับ
ครับ
ก็คือเราเขียนชื่อนามสกุลก็พอนะครับ
ครับผม
ก็คือมันเหมือนที่ เรามีชื่อนามสกุลจริงไหมเราต้องเขียนชื่อจริงนามสกุลจริง
ครับ
แล้วจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ บัญเชิญบานให้ท่านก็จะตามหาว่าคนนี้ชื่อจริงไหมคนนี้ชื่อยังไงไหม
ครับ
ก็คือเราต้องสวด ให้เทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์รับรู้ด้วยนะครับ
ครับ
เป็นต้น
ครับอาจารย์ครับถ้าไม่ใช้ใบต้นใบรักซ้อน ก็ใช้ใบรักธรรมดาได้แต่ต้องรักร่วมใจ
ได้ ใช่ครับ
อาจารย์อธิบายหน่อยรักร่วมใจคืออะไร
รักร่วมใจนี่ก็คือ ถ้าพูดง่ายๆเนาะก็คือรักตัวเนี้ย มันจะเป็นรักที่ อยู่ ยืนนานแล้วก็รักช่วงที่หลันดอน
คือใบรักร่วมใจเขาต้องดูเส้นใบนะครับต้องตรงกันนะครับเส้นใบด้านขวากับด้านซ้ายเนี่ยต้องตรงกันนะครับซึ่งต้นหนึ่งหายาก
อ่า
ทั้งต้นเลยนะครับมีอาจจะไม่มีเลย นี่แต่ตอนนี้ผมเอาใบรักซ้อนเนี่ยมาถวายอาจารย์โดยตรงเลยนะครับเพื่อให้คนรักกันนะครับผม
สาธุ
เดี๋ยวเราจะเริ่มพิธีกรรมกันอาจารย์ครับทำไมต้องกำหนดราคาค่าพิธีกรรมนะครับ444 บาทจุด44 ตังค์อาจารย์จะเอาตังค์ไปทำอะไร
ก็เอาตังไปเนี่ยก็คือถ้าลูกหลานหรือญาติพ่อแม่พี่น้อง ผู้ที่มีจิตศรัทธา
ครับ
การทำให้การค้าขายก็ดีหรือทำให้คนเรารักเรา ให้อยู่จนเราตาย
ครับ
ก็ดี
ครับ
ถ้าได้ปัจจัยตัวนี้แล้วจะเอาไปสร้าง บำรุงพระพุทธศาสนา
ครับ
สร้าง ที่วัดเรายังไม่มี
อาจารย์ไปสร้างวัดอะไรไว้ตอนนี้
เราก็จะไปสร้าง ตอนนี้สร้างที่มุกดาหาร
ชื่อวัด
ชื่อวัดผีป่าช้า นะครับ
คือได้ที่แล้วกำลังสร้างวัดอยู่
ใช่ครับ
ก็คือถ้าเป็นพระทำแบบนี้โดนด่าแน่
<laughs> แน่นอนครับโดน
นี่นะครับเราก็จะมาดูวิชากันนะครับว่าอาจารย์ทำยังไงบ้าง
อ่า ครับ
อาจารย์ต้องเลือกวันมาทำไหม
ไม่ครับ
ไม่ต้องเลือกวันเลย
ใช่ครับ
วันไหนก็ทำได้
ทำได้ครับ
นี่นะครับอาจารย์เรียนวิชานี้มาจากไหนครับ
เรียนวิชานี้จากตามตำรับของพ่อแม่ครูบาอาจารย์
ครับ
ที่ท่านตัดไว้เรียบร้อยแล้วว่าเป็นวิชาตัวนี้มันเป็นวิชาของ สายของสมเด็จรุ่นนะครับ
ครับผม
มันมีครับสายตัวนี้
นี่นะครับ อาจารย์ปู่ฤาษีอุดรเนี่ยครับเป็นพระมาก่อน
ครับ
เดี๋ยวเราจะฟังนะครับว่า อาจารย์ทางพระทำได้ไหมหรือถินขาด
อะไรนะครับ
ถ้าเป็นพระทำได้ไหมวิชานี้
ถ้าเป็นพระนี่ผมก็ไม่อยากจะให้ทำนะครับ ก็คือตอนที่สคริปต์แรก
ครับผม
ทำไมผมสึกออกมาทำแบบนี้
ครับ
เพราะว่าถ้าเป็นพระธรรมเนี่ยมันจะอาบัติเพราะว่ามันไม่ใช่เรื่องของสงฆ์เลย
ครับ
นะครับ อันนี้ ถ้าเราสึกมาแล้วเราบวชเป็น นักพจน์หรือฤาษีเนี่ยมันจะทำได้มากกว่าพระหลายเท่ามากนะครับ
ครับ อันนี้นี่นะครับจุดประสงค์หนึ่งที่สึกมาจากพระนะครับไม่ได้สึกมาเอาเมีย
ครับ
ได้เมียหลังจากสึกจากพระนานยัง
นานแล้วครับ
เป็น 10 ปี
ใช่ครับ
นี่นะครับเดี๋ยวเราจะเริ่มต้นพิธีกรรมกันเลยนะครับอาจารย์พิธีกรรมนี้ใช้เวลานานไหม
วิธีกรรมของเราเนี่ยมันไม่ค่อยนานครับเพราะว่าเรากำหนดจิต
ครับ ครับ
แล้วก็กำหนดวิชา อักขระวิชาของเราเนี่ยมันก็ ไม่มีมากนะครับ เพราะว่าเราก็กำหนด บารมีกำหนดจิตแล้วก็ ทำให้ผู้ที่มีจิตศรัทธาอันแรงกล้าก็คือความรัก มันจะเป็นแหล่งผูกพันนะครับ
ครับผม ก็นี่นะครับเดี๋ยวอาจารย์จะทำให้ดูเลยนะครับมีคนฝากชื่อมาเรียบร้อยแล้วอาจารย์ฝากชื่อมาก็ทำได้
ทำได้ครับ
เอ้ยเดี๋ยวทำทางโทรศัพท์ก็ได้
ก็คือขอให้มีชื่อนามสกุล
ขอให้มีชื่อกับนามสกุล
ใช่ครับ
แต่จริงๆแล้วนะครับผมอยากให้คนที่ทำนะครับมาเขียนและอธิษฐาน ด้วยตัวเอง
ครับ
เพราะว่ามันนั้นจะมีแรงอธิษฐานไปด้วยถ้าเราทำด้วยตัวเองจะได้เยอะกว่าจะได้มั่นใจกว่า
มันจะได้มั่นใจอีกแบบหนึ่ง
ครับผม
ถ้าผู้ใดมาไม่ได้ หรือ มันเหมือนเราทำบุญนั่นแหละครับ
ครับ
เหมือนเราทำบุญการศรัทธาก็คือสมมติว่า เราไปไม่ได้เราตั้งจิตอยู่ที่บ้านได้ไหมได้เหมือนกันนะครับ
คือถ้าใครอยู่ทางบ้านทำได้เหมือนกันนะครับเดี๋ยวจะทิ้งเบอร์โทรศัพท์ไว้ในประโยคในคำตอบแรกและทิ้งไว้ในคลิปเลยนะครับในปกคลิปเลยนะครับถ้าใครสนใจนะครับจะทำพิธีนี้นะครับ เชิญอาจารย์ผมไม่ได้นิมนต์อาจารย์นะครับเชิญอันนี้ฤาษีต้องใช้นิมนต์หรือใช้เชิญครับ
เชิญก็ได้ครับ
เชิญครับเชิญอาจารย์ทำพิธีเลยครับผม
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสาธุสาธุโอกาสะข้าพเจ้าขออาราธนาธรรมคือพระพุทธเจ้าคือพระครูสันตุพระครูนาคมโนพระกัสสโปพระโคตโมสิยเมตโยจงได้ลงมาตั้งอยู่บนหัวบนกระหม่อมมีแห่งข้าพเจ้า ในกระบัดนี้ของข้าด้วยเถิดสาธุสาธุโอกาสะข้าพเจ้าขออาราธนาธรรม ธรรมครูบา ธรรมครูบาอาจารย์ ธรรมศีล คำทาน คำบารมี จงน้อมแก่บารมีทั้งหลาย ณ บัดนี้ข้าพเจ้าขออาราธนาลงมาเป็นสักขีพยานมื้อนี้ด้วยเถิด สาธุ สาธุ โอกาสะ ข้าพเจ้าขออาราธนาธรรม บรมครูพ่อปู่ฤาษีนารอด ฤาษีตาบัวตาไฟ พระฤาษีสิมยกุ เป็นตั้งนิมิตของข้าพเจ้าทั้งหลาย จงนิมิตหมายพุทธเมฆา โอมโสโหมจีพุทธเมฆา นะโมพุทธายโยโสเยโสตังโนวัฏเมฆา นะโมพุทธายะ นะโมเพื่อธัมโมเพื่อสังโฆ เพื่อแก่บารมี ขอให้จงรักผู้คนจงหลงไหล พุทธเมฆา นะโมพุทธเมฆา นะโมพุทธายะ โอม นะมะสตุรูปุณธรรมิครายะเมียปราโตโสอิโสตังสวาหะสวาหะโหนตุ <coughs> สาธุเด้อ ขอให้จงได้สี่แซ่บสี่นัวสี่พุทธเมฆานะโมสี สีพุทธวรามิพุทธังอุสโหมตินะโมสีพุทธพุทธเมฆานะมะนะมะปะปะพุทโธโสภวะโสอิโสตัง สาธุ <coughs> สวาหะสวานตโรโสปุราเมฆานะโมพุทโธพุทธังสิยะปะระยะเมฆานะโมพุทโธอุนะโมพุทธังนะโมเปื้อธัมโมเปื้อสังโฆเปื้อแก่บารมี เปื้อเงินเปื้อทองเปื้อสมทรัพย์แก่บารมีเด้อ พุทธรามานาโสเยนาปังพุทโธโยโสนะโมนะมะนะมะอะอุนะโมพุทธายโยนะโมพุทธายะ สวาหะสุตระเมฆานะโมพุทโธพุทธังยาโสอิอนาปรังเปปรายะนาเมฆานะโม โอมนะมะปะปะนะโมพุทธายะ สาธุ สาธุ บัดนี้ข้าพเจ้าขออาราธนาพญาครู จงได้พุทธเมฆา จงได้ให้ประสิทธิเม ขอให้เพิ่นหลงรักพุทธเมฆา ผู้ที่อยู่ในไกล ผู้อยู่ในไกล หรืออยู่ในจังหวัดนี้ก็ดี อยู่ในประเทศไทยนี่ก็ดี หรืออยู่ในนอกต่างประเทศก็ดี ขอให้จงได้มา ไหลมาเทมาบ่ขาดสาย พุทธเมฆา ขอพุทธเมฆา อุปสโหมติ พุทธเมฆา จงได้มา พุทธเมฆา นะโมผูกมัด นะโมผูกใจ อุปสโหติสังโฆ นะโมพุทธายะ โอมนะมะพรานโตโยโสภควา โอมพุทธเมฆานะมะ ขอให้จงได้สีแซ่บสีนัว สีได้เงิน สีได้ทอง สีได้บ้าน สีได้ที่ดิน โอมนะโมพุทธายะ นะโมสี สีพุทธมาทั้งโสโสอิพุทธเมฆา ขอให้จงได้สีพุทธสมหวังปรารถนาทุกประการด้วยเทอญ สาธุ สาธุ สาธุ
อันนี้เป็นอันเสร็จพิธี
ใช่ครับ
อาจารย์ครับใบนี้เราไปทิ้งไหน
ใบนี้เราเอาไว้นี่เลยเอาไว้กับ ขันครูเราเลย
ไปเอาไว้ขันกับขันครูอาจารย์เลย
เอาไว้มันแห้ง ทำมันแห้งเสร็จแล้วเราก็ ทำเป็นมวลสารต่อได้
อ๋อใบนี้อาจารย์จะเก็บไว้ทำเป็นมวลสารสร้างวัตถุมงคลต่อไป
ใช่ใช่เพราะว่าเป็นของสิริมงคลอยู่แล้ว
ครับผม
อ่า
คือคนที่มาทำรีบไม่ต้องเอากลับไป
ไม่ต้องเอากลับไป
ไม่ต้องกลับไปที่ไหนเราไปทำของเพื่อให้คนแขวนอีก
ใช่ครับ
อาจารย์ครับอันนี้มันเป็นอาถรรพ์แบบไหนอาจารย์ เป็นไสยศาสตร์แบบไหนไสยเวท
อันนี้ก็คือเป็นไสยเวทนี่ก็คือพูดง่ายเนาะมันจะมีหลายหลายแขนง
ครับ
บางคนก็ใช้ ผีตามไปบางคนใช้ทุกสิ่งทุกอย่างอย่างเงี้ยครับก็คือใช้ กุมารหรือใช้อย่างเงี้ยก็คือใช้ของดำแต่ของเราเนี่ยจะใช้ด้วย
ครับ
บารมีด้วยบุญเก่า
ครับ
ที่เราสะสมมา
ครับ
ในอดีตชาติอย่างเงี้ยก็คือเพราะว่าที่ผมทำมาเนี่ย ทำมานี่ก็คือเยอะมาก คนที่เขาติด นะครับ
ครับ
แล้วก็คือทำมาแล้วก็คือเขาบอกว่าโอ้ของปู่นี่แน่นอนจริงๆค่ะ3 วันได้เลย ที่ส่งให้ดู
ครับผมที่ส่งให้ดูนะครับ
อ่า
อาจารย์ ทำไมมีกระเทยทอมมาทำไม่น้อย
ก็คือ
อันนี้เป็นฝันใจอีกกลุ่มหนึ่งเลยนะครับทำไมกลุ่มนี้มาทำอาจารย์เยอะ
ยุคสมัยนี้มันเปลี่ยนแปลงไปเยอะมากนะครับก็คือพูดง่ายๆพวกเป็นเกย์กระเทยทอม
ครับผม ชายชายกับชายหญิงกับหญิง
ใช่
หญิงกับทอมอะไรนี่เยอะแยะไปหมดเลย
ก็ทำได้
เขาทำได้เหรอ
ครับทำได้
อ้าว นี่นะครับเป็นที่ล้ำลือของ หมู่ในหมู่ของ ผู้ชายข้ามเพศผู้หญิงข้ามเพศนะครับที่มาทำกับอาจารย์ไม่น้อย
ขอให้รักจริงนะครับขอให้
ครับผม
ต่อ ซื่อสัตย์ต่อกันนะครับ
ครับ
แล้วก็คือขอให้ศรัทธา
ครับ
เพราะแรงศรัทธาเนี่ยคืออันยิ่งใหญ่มาก
ครับ
เหมือนที่เรารักเนี่ยแหละ
ครับผม
ครับก็คือพวกเป็นเกย์พวกเกย์เนี่ยก็คือชายรักชายเนี่ยเขามีอะไรเขาจะรักมากนะคนพวกนี้เขาจะผูกพันมากมาก
ครับ เขารักของเขาเราไม่เข้าใจเราไม่เข้าใจเอง
ใช่ ใช่เราไม่เข้าใจว่าโอ้มันเป็นแบบนี้ พอ เราอยู่กับเขานานๆเราเข้าใจแล้วว่ามันเป็นแบบนี้
ครับ
แล้วก็คือก็เลยช่
ครับ
วยบางคนก็ได้ ผัวฝรั่ง
อ่า
ก็มีเยอะ
ครับ
เกย์กับเกย์คือเกย์เนี่ยเขาก็คือเขาเคยขยานอยู่แล้ว
อ่า
จนเขาได้ดีก็เยอะนะครับได้ดีเยอะมาก
ครับผม นี่นะครับเป็นเคล็ดวิชา4คือ ภาษาไทยภาษาถ้าเป็นภาษาอีสานก็ไปคนอีสานจะเข้าใจกันดี
อ่า
อันนี้เป็นภาษากลางเป็นเคล็ดวิชา4
ถ้า ถ้าบ้านเฮาก็เอิ้นสี่แซ่บสี่นัว
อาจารย์ครับ เดี๋ยวเราจะท่องคาถาสี่แซบสี่นัวนี่เป็นคาถาอะไรครับอันนี้
เป็นคาถานี่ก็คือพระถาเพราะเป็นคาถาสี่มหาบารมีเศรษฐีพันล้านเลยนะ
เดี๋ยวก่อนสี่มหาบารมีเศรษฐีพันล้านเลย
ใช่
เดี๋ยวเราจะเอาตอนนี้ท่องก่อนเดี๋ยวในหมวดขี้ผึ้งเราจะไปท่องอีกที
อ่า
สี่บารมีเศรษฐีพันล้านฟังนะครับอันนี้ใช้บริกรรมตอนไหน
บริกรรม
คนทั่วไปก็บริกรรมได้
ใช่ก็คือเวลาเราจะขายของเลยเนี่ยเราก็ จับของเราเนี่ยเราสมมติเราก็พูดเลย
อาจารย์สมมติอาจารย์
โอม นะมะสีสีแซบสีนัว
สี่แซบสี่นัว
อ่า
ครับผม
สีได้บ้านสีได้บ้านสีได้รถสีได้ล่าสีได้เงินสีได้ทอง
ครับ
โอมนะโมพุทธายะ
ครับ ไอตัวสีนี้เราจะเพิ่มสร้อยเป็นอื่นก็ได้นะครับ
ได้
สีได้ปลาสีได้เงินสีได้
ได้ได้ทุกอย่างครับ
ครับผม
ถ้าเราได้โอมแล้ว
ครับผม
ก็คือสีแซบสีนัวก่อน
ครับผม
ก่อนแรกต้องเอาสีแซบ สีแซบสีนัวก่อน
ต้องเอาสีแซบสีนัวก่อน
ใช่
ต้องขึ้นสองคำไอ้แต่หลังจากนั้นเป็นสร้อยเราใช้อะไรก็ได้
ใช่แล้วก็ได้ขอให้เราถ้าเราอยากได้บ้านอยากได้รถอยากได้อะไรเราอธิษฐานเอาแล้วก็ปิดท้ายก็คือโอมนะโมพุทธายะ
นี่นะครับเอาไปใช้ได้นะครับคาถาง่ายๆอาจารย์สมมติว่าผมจะขายของวันนี้
ง่ายๆอ่า
อาจารย์จะสอนว่าไง
ถ้าขายของก็
ให้จับของก่อน
จับของปุ๊บ เนี่ยเราสมมติว่าเราจับของเนาะ
ครับผม
ก็คือจับของปุ๊บ เราก็ตั้งจิตเลย
ครับ
ตั้งจิตปุ๊บ โอมเลย
ท่องในใจก็ได้นะครับแต่ตรงนี้เราท่องให้เพื่อให้คนเข้าใจนะครับ
ท่อง โอม เราก็คือเราตั้งโอมแล้ว
ครับผม
สีแซบสีนัวสีได้เงินสีได้ทองสีได้บ้านสีได้รถสีได้ที่ดิน
ครับ
โอมนะโมพุทธายะเนี่ยเราก็ได้
ครับผม นะครับ
ขอให้ วันนี้เราก็สีให้ได้ขายดิบขายดีขายให้ได้เงินขายให้ได้ทองพุทธนะโมพุทธายะ เนี่ยมันก็ได้
นี่นะครับเป็นเคล็ดของคนภาคอีสานเป็นภาษาพื้นถิ่นอีสาน
ใช่ครับ วิธีอีสานเลยครับ
ครับผม
ของอีสานทั้งนั้น
นี่นะครับขอเบอร์อาจารย์ครับถ้าใครอยากจะติดต่อทำพิธีกรรมนี้นะครับผมเขียนไว้หน้าจอด้วยแล้วอาจารย์เบอร์โทรศัพท์เบอร์อะไรครับ
093
093
363
363
7943
7943นะครับอาจารย์อยู่ที่ตรงไหนของกรุงนนทบุรี
อยู่ที่อพาร์ตเมนต์ ธีรวรรณ
ธีรวรรณอพาร์ตเมนต์ติวานนท์ซอย 7 ตรงสถานีรถไฟฟ้าเลย
อ่าครับ ตรงที่ไหนนะ
สถานี กระทรวงสาธารณสุขนะครับลงตรงนี้นะครับแล้วก็มานั่งมอไซค์มาได้ จริงๆแล้วอาจารย์อยู่ที่ไหนครับ
มันมีอยู่สี่สำนักนะครับ
จริงๆอาจารย์อยู่ศรีสำนักนะครับสำนักนี้มา จะมาตามจำนวนลูกศิษย์ที่มา
ใช่ครับ
ปกติอยู่ไหนครับอาจารย์
ก็คืออยู่ที่อุดรขอนแก่นมุกดาหาร
ถ้าใครไม่อยากไปอุดรขอนแก่นมุกดาหารนะครับ มาที่นี่ก่อนนะครับก็ยังไงก็ติดต่อมาก่อน
อ่า นนทบุรี ครับ
นี่นะครับค่าครู 444 บาทจุด44 สตางค์นะครับ จะเอาไปให้คนสี่
<laughs> ก็คือหลักสี่
หลักสี่
หลักสี่ก็คือเป็นหลักมหามงคลอยู่แล้วก็คือเป็นหลักคู่นะครับ
ครับ ครับผม
เป็นหลักคู่นี่คือก็คือหมายความว่า ตามหลักจริงนี่ทุกคนก็อยากมีคู่
ครับผม
เราลงท้ายด้วยสี่นี่ก็คือสี่นี่ก็คือทุกคนเขาก็ชอบสี่อยู่แล้วนะครับ ถ้าเป็นบ้านภาษาอีสานเขาเอื้อนสี่สี่แซ่บสี่นัวหั่นล่ะครับ
ครับผม
ก็คือเป็นในตัวนี้เลยถ้าทุกคนเนี่ย
ครับผม
ผมก็คือก็เลยว่าสำนักบางสำนักเขาเอาเยอะมากแต่สำนักนี้แค่หลักสี่เท่านั้น
นี่นะครับคือทางช่องก็จะถ้าสำนักไหนนะครับทำเกินพันเนี่ยจะไม่ทำคลิปให้นะครับ <laughs> คือเป็นเหมือนกับเป็นการซ้ำเติมอีกอย่างหนึ่งครับ
ใช่ ใช่
ทางช่องนี้จะเลือกว่า ให้ถูกที่สุดหมายถึงว่าจะประชาสัมพันธ์ในส่วนที่ถูกที่สุดแล้วได้ผลมากที่สุดนะครับอาจารย์
ครับ
ได้ผลไม่ได้ผลอยู่กับอะไร
ไม่ได้
สิ่งที่อาจารย์ทำเนี่ยได้ผลหรือไม่ได้ผลเนี่ยอยู่ตรงไหน
ถ้าไม่ได้ผลก็คืออยู่กับ กรรม
ครับผม
กับบุญเท่านั้นนะครับ
ครับผม
ก็คือหนึ่งถ้าได้ผลเนี่ย ขึ้นอยู่กับ การในอดีตชาติหรือเราสร้างสมกันมาเป็นคู่กันจริงๆคู่บุญกันจริงๆจะอยู่ด้วยกันจะเจริญรุ่งเรืองมาก
เป็นคู่บุญ ครับผม ครับ
แม้เรานอนอยู่มันก็จะมี สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต
ครับ
ทั้งแม้เราจะทำงานก็ตามมันจะมีสิ่งดีเข้าในชีวิต
ครับ ครับ
ถ้าเป็นคู่กรรม มันจะดึงกันลง
ครับ
แล้วมันจะทำอะไรไปก็ผานกัน
ครับ
มันก็ไม่ใช่คู่นะครับมันจะเป็นนี่เขาเรียกว่าคู่กรรม
ครับ ครับผม
นี่ก็คือหนึ่ง ที่ว่าเป็นคู่เนี่ย บางคนไปรักชอบกัน อยู่คนละหนคนละแห่ง ก็ถือว่าเป็นบุพเพสันนิวาสนะครับ
ครับ
ที่สามารถดึงกันมาเจอกันได้
ครับ
บรรจบกันได้เนี่ยก็ถือว่าอัศจรรย์มาก
ครับ
นี่แหละครับมันหาก็คือความรักนี่ มันนิยายไม่ได้
นิยามไม่ได้
มันใหญ่มาก
ครับผม
มันยิ่งใหญ่มากจริงๆความรักสามารถฆ่าให้คนตายได้ ก็คือความรัก
ครับ แค่นี้ครับสวัสดีครับ